สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีนะคะวันนี้วันอาทิตย์นะคะทุกท่าน วันอาทิตย์ที่2นะคะกุมภาพันธ์2568นะคะทุกท่าน ก็เมื่อวานนะคะลอตเตอรี่ออก70051นะคะก็หลายสำนักก็หลุดไปนะคะทุกท่าน มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะเป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะทุกท่านมาติดตามรับชมแนวทางกันต่อไปนะคะ งวดหน้าย่อมมีเสมอนะคะทุกท่านสำหรับคอหวยของพวกเรานะคะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะทุกท่าน หลายสำนักก็หลุดนะคะทุกท่าน ก็เลขเบิ้ลนะคะ ไม่มีคำสีว่าวนะคะมาติดตามรับชมกันต่อไปนะคะทุกท่าน มาดูแนวทางของ แอดเจเด็ดนะคะทุกท่านเด่นล่างเข้าดีนะคะ แอดเจ เน็ตนะคะทุกท่าน เด่นนะคะงวดนี้แอดเจเน็ตเด่นมา571นะคะ559นะคะ59 50 59 50นะคะของแอดเจนะคะ59 50 79 70 79 70 79 70 19 10 19 10นะคะ เป็นทางกันนะคะทุกท่านเด่นล่างนะคะข้อมูลนี้ข้อมูลล่างนะคะทุกท่าน ข้อมูลล่าง ล่างอย่างเดียวนะคะ ข้อมูลล่างนะคะของแอดเจเน็ตนะคะทุกท่านมาแล้วนะคะ งวดที่แล้วแอดเจเน็ตข้าว51นะคะทุกท่านข้าว51นะคะ งวดนี้ตามต่อนะคะ มาแล้วนะคะ ตามต่อนะคะจับคู่ล่างแอดเจเน็ตนะคะ571นะคะ มาวีกับสำนักนี้นะคะงวดนี้เด่น0 9และ0มานะคะสำนักนี้นะคะทุกท่านงวดที่แล้วเด่น1และ2นะคะแอดเจเน็ตได้915นะคะจับคู่เข้า51นะคะงวดนี้571นะคะ มา วีกับ90งวดนี้นะคะอธิบายก่อนนะคะทุกท่านเดี๋ยวงง90งวดนี้บวกวีกันกับแอดเจเน็ตนะคะทุกท่าน571 90นะคะทุกท่าน59 50 79 70 19 10ข้อมูลล่างอย่างเดียวนะคะไม่เกี่ยวกับบนนะคะทุกท่าน ของแอดเจเน็ตนะคะ งวดที่แล้วก็915 V กับ12นะคะเข้า51นะคะทุกท่าน ก็ มาจับให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่าน สำหรับแนวทางล่างนะคะของแอดเจเด็ดนะคะทุกท่าน มาตามต่อแอดกลอยใจนะคะทุกท่านข้อมูลบนนะคะของแอดกลอยใจนี้นะคะ เป็นงวดที่แล้วเข้า00นะคะทุกท่านเข้า00นะคะของแอดกลอยใจนะคะแอดก็ลงให้นะคะ เข้า00งวดนี้ตามต่อนะคะ แอดขออนุญาต งวดนี้ตามต่อนะคะกลอยใจเด่นมาแล้วนะคะทุกท่าน16 กพ 2568นะคะ56 55 50 66 65 60 76 75 70นะคะทุกท่าน ก็ เรียบร้อยนะคะตามให้แล้วนะคะทุกท่านสำหรับแนวทางของ กลอยใจและแอดเจนิตนะคะทุกท่าน สำหรับแอดนาก็เด่นมาแล้วนะคะแอดนาเด่นมาแล้วฟาดยังไม่ฟาดนะว่าเด่น8และ9งวดนี้นะคะข้อมูลบนนะคะของแอดนา เด่น8และ9มา1ตัวนะคะทุกท่านงวดที่แล้วแอดนาก็เด่น1และ0นะคะ1และ0ฟัน0นะคะทุกท่าน เลขออก00นะคะ สำหรับเลขมาแรงนะคะทุกท่าน เลขมาแรงงวดนี้นะคะ3และ1นะคะ3และ1นะคะ สำหรับเลขมาแรง16พ กุมภาพันธ์2568นะคะทุกท่าน เลขมาแรงนะคะ ต่อด้วยลาภผลนะคะทุกท่านลาภผลก็เด่นมาแล้วนะคะ036เลขเด่นนะคะ02 07 08 32 37 38 62 67 68นะคะทุกท่าน ก็เป็นข้อมูลแนวทางให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามนะคะก็ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ